แม่น
เราต้องบอกให้เงี้ย
ย่ามใดก็ย่ามนั่น ปูให้ทุกเทื่อก็บ่เอา พูดไปฟาดเด็กผู้อื่นพุ่น งวดนี้ ปูเอาให้แล้ว ให้รีบไปหาซื้อเด้อรางวัลใหญ่เด้อ
มื้อนี้ปูให้คักแล้วบ่ปู
ให้คักให้ลูกให้หลานคัก งวดวันหนึงก็ให้ลูกให้หลานตรงๆงวดนี้ปูก็ให้ตรงๆอีกคือเก่า
คือเก่าแต่ว่าลูกหลานคือเก็บ
อย่าปึกป่านนี้ให้สลัด
ปูเขียนให้ใส่กระดาษให้แม่ปู ยังใส่กระดาษ ใส่กระดานนี่แม่ปู
มันผิดคู่
ปูบ่เขียนพี่น้อง
อันนี้ปูยังปูไฟบ่
ปูเขียนให้คักป่านนี้ ยังบ่พากันเบิ่งอยู่บ่
สำหรับปูไผ่แต่
เบิ่งอยู่ค่ะปูเห็นแล้วค่ะ
ครับ
นั่นละ
เพิ่นให้แต่ปัญหา
ให้ตรงตรงๆให้ลูกให้หลาน
แล้วนะครับ
ปูบ่อ้อมค้อม อยากให้ลูกให้หลานร่ำรวย มีเงินมีทองกันทุกคนทุกคน
หนึ่งแปดหนึ่งห้า
ถ้าลูกถ้าหลาน มักเลขตัวเดียวคือหนึ่ง
มักเลขตัวเดียวหนึ่งสิค่ะย่า
แม่น หนึ่งมันสิมาทั้งบนทั้งล่าง
เลขขยันบอกปู
แม่น
เลขมาหนึ่งแน่นอนติ
ปูให้หนึ่ง
ครับเลขออกกำลังกายนะครับพี่น้องพี่ครับ
มันสิมาทั้งบนทั้งล่าง
ปูพ่อง
ลูกหลาน นี่ยังสิถามปูมา
อย่าไม่นะปูผมบ่ได้ยินในมารุ่นนะ
เบิ่งมือ
สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า
เห็นขัดบ่
หนึ่งแปดหนึ่งหาเนาะ
ครับชัดชัดชัดปู
ชัดเจนชัดเจนพี่น้องครับ
ถ้าลูกถ้าหลานมาตัวเดียวคือหนึ่งมาทั้งบนทั้งล่าง
เส้นวิ่งเส้นแลนหนึ่งแม่นบ่ปู
แม่นแม่นแม่น
เส้นแลนแลนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันสิมาทั้งบนทั้งล่าง
มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ให้ลูกให้หลานคักบ้านนี่เข้าใจคักบ่บ้านนี่
กดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์ให้แม่ไล่นะครับ แม่ล่างนะครับแชร์ให้แม่ล่างนะครับ
เข้าใจคักบ่ ปูไผสิอย่าง
ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง
ให้สิมาเปรียบเทียบ
แอดกับสีง่าย
งวดมาหนึ่งให้ลูกให้หลาน
ค่ะ ยายหานไป
ศูนย์ห้าตรงๆงวดนี้ก็ให้ลูกให้หลานตรงๆอีกคือเขา ให้ผ้ากันสลัด ให้ซื้อให้มันได้เด้อ
เป็นแต่ปูให้ลูกให้หลานอยู่ดอก
ใจให้แล้ว
พี่น้องจำได้ว่า
เอาให้สุเทียกับบ่รวยจักเทื่อ
ที่ผ่านมาน่ะศูนย์หากับศูนย์สามนะครับเลขสองตัวนะครับสำหรับสามตัวตัวใดก่อน
เห็นลูกเห็นหลาน
ห้าสามแปด
ร่ำรวยมากปู่ก็ดีใจ อยากให้ได้สร้างได้แปลง งวดนี้ปู่ก็ใส่อีกคือเก่า เอาบาทนี้ให้ลูกให้หลาน ร่ำร่ำรวยๆกันทุกคน มางวดหน้า ยาสูบกอกยังไงไม่ปูแน่ อันนี้มันกอกหน่อยพูด
โอ้นี่มันหน่อยทีเนี้ย
แม่น
ผู้
เอากอกยังไง
ครับ
เพิ่นอยากได้กอกกันไงเตี้ย
เด้อ
กอกน้อยแล้วมันสูบบ่แซ่บปู
เนี่ยแต่ลูกแต่หลานสิพิจารณาเบิ่งเอา ปูบ่บอก เดี๋ยวลูกหลานสิสั่งปู
บ่สั่งปูดอกปู แห้งหัก
เอาบาดนี้ ปูให้โชคลาภลูกหลานไปแล้ว ให้ลูกให้หลานพากันเฝ้าไปหาซื้อ เดี๋ยวมันสิเต็มก่อน มันสิบ่ได้อีก ปูมาย่ำให้คักป่านนี้ ให้ลูกให้หลาน รวยรวยรวยกันทุกคนเด้อลูกหลานเด้อ
สาธุ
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 ให้ลูกหลานถือกันไปเด้อปูเด้อ
ราคาอยู่
ไอ้พงพ่อรวยถือน้ำมูนะ
สี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งห้านะครับ งวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกมีนาคม งวดที่ผ่านมาให้ ศูนย์ห้ากับศูนย์สาม ให้พี่น้องจำไว้ดีๆนะครับแนมไว้ดีๆนะครับ
ครับพี่น้องก็ คือที่ได้เบิ่งได้ส้มกันเนาะครับส่วนตัวเลข ปูไผ่เพิ่นก็มาส่งเนาะครับส่วนแม่ไร่เพิ่นก็มาจากหนองบัวลำพูหรือว่าศรีบุญเรื่องเพิ่นก็มาส่งอยู่วัดดงนาเพิ่นเฮาครับวัดป่าดงนาเพิ่น เพราะฉะนั้นก็ พี่น้องมีประกาศเตรียมจดไว้เด้อครับเด้อ ไปเสี่ยงไปฝันเบิ่ง เสียฝันดีก็ฝันบ่ดีก็ผ่านไป เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าศูนย์ห้าหรือว่าห้าศูนย์ แม่เอาแม่อมอนเนาะครับแม่ยาอมอนเพิ่นให้ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ปรากฏว่าเข้าไป แล้วก็ปูชีพขาวครับตัวนี้น้อยลูกหลานเพิ่นหันก็เพิ่นก็มาล่ำฟ้อนล่ำเนาะครับ เพิ่นก็ให้ ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เอ่อเจ็ดศูนย์เจ็ดครับพี่น้องประธานโทษ ศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือว่า เจ็ดศูนย์เจ็ดเออประธานโทษเจ็ดศูนย์เจ็ดครับปรากฏว่าเข้าไปคือกัน ถือว่าถือหลายหลายองค์นะครับเพิ่นก็มาส่งอยู่นี่เพิ่นปรากฏว่า เรียกเข้าไปทั้งบนทั้งล่าง เพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ก็ อย่าลืมนะครับเด้อ เตรียมปากกาจดไว้เด้อพี่น้องก็ได้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ส่วนเลขปูไผ่ครับ เลขปูไผ่เพิ่นก็ส่งมาเรียบร้อยแล้วบางทีในผมก็ มาได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งชมกัน เพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อ เด็กผู้ภัยเพิ่นเนาะครับ ส่วนบนสามโตกับมีสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดครับเลขล่างก็เป็นหนึ่งแปด หรือว่าหนึ่งห้า วัดป่าดงนาเพลินนะครับปูไผ่ อันนี้พุ่มปูไผ่นะครับเพิ่นให้มาเพิ่นมาให้ ให้ลูกให้หลานไปซื้อไปหาว่าสั่น ปูให้มาแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องแถวกะมีประกาศกระจดไว้ครับอย่าลืม เพื่อไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันมึง จับสลากกินแบ่งไว้ก็ได้ครับ สองตัวหรือว่าสามตัว นั่นก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อพงผู้รวยกะ พยายามเบาให้พี่น้องได้ ได้จำเพราะว่าได้เบาดูก็ได้ก็จะได้จำไป จำไปคิดไปเสี่ยงเสี่ยงไปฝันเบิ้ง ฝันดีก็ฝันบ่ดีก็ฝันไป พงผู้รวยกะเดี๋ยวหาคลิปฝากพี่ต่อน้อง เอฟ ซี นะครับเด้อ เพราะฉะนั้นก็กลับขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวย หวังว่าสิบ่พลาดคลิปไม่ได้ต่อไปนะครับ ส่วนพี่ครับพี่น้องส่วนตัวเลขนะครับเด้อมีประกาศจดไว้เป็นเพียงแนวทางแล้วก็ อย่าอันนี้นะครับให้ใจเข้ามีญาณญาณในการรับชม ส่วนตัวเลขเงินทองก็หายาก ก็ลำบากพอสมควรนะครับตัวสิได้มาเป็นตนเป็นโตเป็นเงินเป็นทอง ก็ลำบากพอสมควรครับ ก่อนที่ซื้อสิหา ไปจับสลากกินแบ่งก็ใส่ความวิญญาณการรับชม เงินทองหายากเนาะครับหาเพียปากเพียทอง ลูกเต้าลูกหลาน ผมเพื่อกันล่ะครับพงพระรวยคือการลำบากคือกัน การซื้อกันหากันลำบากที่ซื้อสิหาแต่ละบาทผมก็ ต้องทำใจนะครับเงินทอง หายาก เพราะฉะนั้นแล้วก็ ใส่ความวิญญาณกันรับส้มกันเอาไปคิดวิญญาณกันเอาไปนะครับ ผมก็มาเสนอพี่น้องเพียงเป็นแนวทางซื่อๆนะครับเด้อ มักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าผู้ใดผู้ใด เด็ดๆดีๆก็ คอยติดตามกันไปนะครับ ต้องการ ติดตามไปเนาะอาจารย์ใดเนาะสั่งก็บอกพงผู้รวยมาครับผมก็สิได้ไปติดตามมาให้ มาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งชมกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ครับอากาศก็แดดร้อนเนาะร้อนมื้อนี้ครับแดดร้อนร้อน อ่าผู้ทำคลิปก็ลำบากพอสมควรครับแดดร้อน ลำบากอยู่ครับพี่น้องส่วนจะได้คลิปมาแต่ละคลิปมาลงให้พี่น้องเบิ่งก็โอ้ยลำบากอีหลี ทั้งแดดทั้งร้อนเนาะ กันไปกันมาก็ลำบาก การเบิ่งมันก็ลำบากคือกัน หาเงินหาทองซุมื้อนี้พี่น้องก็โอ้ยสู้ไปทำไปนะครับพี่น้อง สู้เพื่อฝันสู้เพื่ออนาคตเพื่อพงพระรวยเลยครับผมก็พยายามบ่ท้อบ่ถอยคือกัน พยายามสู้ไป เพื่อสิได้คลิปมาฝากพี่ตอนน้องแต่ละคลิปก็ลำบากพอสมควร เรียกก็บ่ถูกซื้อน้ำเพิ่นก็บ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาก็ ไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันฝันดีก็เอา ไป ซื้อสลากกินแบ่งมึงยังละใบสองใบไป เป็นเพียงแนวทางเด้อเพิ่งพอรวยก็ได้เบาได้ว่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ก็กราบขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งสองเด้อครับเด้อ ครับกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ต่อน้องไปครับเอาส่วนตัวเลขครับย้ำอีกรอบหนึงครับ เลขปูไผ่นะครับเด้อเลขปูไผ่ อันนี้พุ่มปูไผ่เพิ่นให้สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนเลขล่างสองตัวก็เป็นหนึ่งแปดกับหนึ่งห้า วัดป่าดงนาเพลินนะครับ วันที่สิบหกมีนา ครับเพราะฉะนั้นเท่าเท่ากะ อย่าลืมนะครับ ประกาศจดไว้เป็นเพียงแนวทางครับ พงผู้รวยได้นำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้มาชมกัน ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับ หวังว่าสิบ่พลาดกันติดตามคลิปไม่ได้เด็ดต่อไป กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่อง ก็เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเพื่อจะได้เดินหน้าต่อไปหาคลิปฝากพี่ตอนน้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ให้ได้โชคได้หมันกันทั่วหน้าทั่วตา ขอให้ลำลำได้รวยทุกท่านทุกคนเด้อ คิดสิ่งใดประการใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้เงินได้ทองคิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ขอให้ลำลำได้รวยมีโชคมีลาภกันทุกทุกท่านทุกคนครับ เข้าเดือนสี่เดือนห้ามาแล้วก็ฮ้อนเนาะอากาศเป็นพิษ โรคภัยก็ลำบากหลายหม่องหลายบอนหลายไปที่ไปที่มา เพราะฉะนั้นก็พยายามโตเด้อพี่น้องเด้อระมัดระวังตนเองไว้ เพื่อให้อยู่ดีมีแห้งตลอดตลอดปลอดภัยต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกราบสวัสดีครับ